สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้จะมานำเสนออโวคาโดที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ พันธุ์เจมค่ะ อันนี้ปลูกได้6ปีแล้วนะคะ6ปีแล้วเรามาเปรียบเทียบ กับพันธุ์ที่เสียบกิ่งนะคะ อันนี้6ปี ก็เจริญเติบโตดีนะคะ แข็งแรงอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ พันธุ์เจม ดูการเจริญเติบโตใบเขานะคะ เหลื่อมยุบยุบอยู่ ลำต้นนะคะ ไปดูลำต้นค่ะ แข็งแรงนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทาสีให้นะคะ เนี่ยค่ะ เราไม่ยอมเสียบไม่ตัดยอดเสียบเพราะว่าเราอยากรู้ว่าลูกมันจะเป็นอย่างไรนะคะ6ปีแล้วค่ะ6 7 8 9 10ต้องรออีก3ปีไหมคะถึงจะให้ผลผลิตค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่เสียบยอดนะคะ เสียบยอดเป็นอโวคาโดพันธุ์ A034 ค่ะ ปลูกใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ นี่เนี่ยค่ะนี่เลยนี่เลยนี่เลย ไม่ได้ตัดต่อภาพนะคะ อันนี้ปลูก2ปีค่ะ ให้ผลผลิตไปแล้วนะคะ เราเก็บไปแล้วค่ะ เก็บไปแล้วทีนี้ยิ่งยิ่งโตนะคะ ยิ่งสวยงามมากเลยนะคะ ดูกิ่งเลยค่ะ เป็นพุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ถนนนะคะ ถนนหน้าบ้านเนี่ยค่ะ แล้วก็ปลูกไว้มุมนึงเนี่ยค่ะ ปลูกไว้มุมนึง พอถึงเวลาเป็นลูกเราก็ได้เก็บผลผลิตทานนะคะ แล้วเราก็เป็นธรรมชาติ เราก็ได้ออกมารดน้ำดูใบดูการเปลี่ยนแปลงดูการเจริญเติบโต ถึงเวลาออกดอกนะคะ ก็จะออกดอก เริ่มตั้งแต่ลูกเล็กๆเลยนะคะ ค่ะ อันนี้รัสเซลนะคะ หรือ A034 ค่ะ ปลูกแค่2ปีนะคะ ย้อนกลับไปดูวิดีโอตอนที่ยังปลูกเล็กๆได้เลยนะคะ ดูใบนะคะของ A034 นะคะ หรือว่ารัสเซลนะคะ ฝรั่งเขาจะเรียก Russell avocado บ้านเราก็ A034 ค่ะนะคะ ดูการเจริญเติบโตเลยนะคะ2 ปีค่ะ ให้ผลผลิตไปแล้วนะคะเนี่ยก็รอออกดอกเนาะ ดูกิ่งก้านเขานะคะสวยงามใบค่ะ Alexander Farm นะคะให้มาเปรียบเทียบระหว่างที่ ปลูกเมล็ดกับเสียบยอดนะคะ เสียบยอดได้ผลดีกว่าค่ะ และ2 ปีคุณก็เก็บผลผลิต 2-3 ปีนะคะ ปลูกเมล็ดนะคะ ยังเลยค่ะต้องรออีก นั่นค่ะเจมอโวคาโดนะคะ6 ปี 6 7 8 9ก็รออีก3 ปีกว่าจะให้ลูกแต่เราไม่รู้ว่ามันจะกลายพันธุ์หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะ แต่เราก็ปลูกไว้เปรียบเทียบ กันดูนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ใบ เดี๋ยวเราจะทำการตัดแต่งกิ่งด้วยนะคะตกแต่งกิ่งแล้วก็ จะใส่ ฟางข้าวใส่ปุ๋ยหมัก ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะดูใบเลยค่ะ ก่อนที่จะออกดอกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ปลูกไม่นานนะคะ2 ปี พอใจมากเลยค่ะที่หน้าบ้านนะคะ1 ต้นค่ะ A034 นะคะ เหมาะสม กับสภาพอากาศในภาคอีสานบ้านเรา นะคะ A034 สะอ่อนใบมันเนาะป๊าดมันงาม ต้านทานโรคได้จริงๆนะคะ บ่มีแมงมากินเลยจ้ะ สังเกตใบนะคะ ใบสวยงามทั้งที่ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ป๊าดงามค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ทาง Alexander Farm ก็มี A034 จำหน่ายอยู่นะคะแต่มีไม่มากค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้เจมเนาะ เจมก็ดู แข็งแรงนะคะต้นพันธุ์ต้นค่ะ ก็ดูแข็งแรงแต่เราต้องรอนานหน่อยนะคะ รอนานหน่อย ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ